Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
ครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านนะคะ แล้วคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่ประจำเดือน ประจำกลางเดือนสิ Bi-weekly ระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ให้กับชาวราศีธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม และธาตุไฟเนาะ การอ่านมันเป็นการอ่านแบบ general reading เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ เก็บคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นการรายชีวิตนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โอ๊ตด้วยนะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่โอ๊ตจะได้ปล่อยออกมาแล้วคุณจะได้เห็นนะคะ ขอให้ช่องเราได้เติบโตไปด้วยกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่า โดยโอ๊ตจะอ่านตั้งแต่คนมีคู่มีประเด็น แล้วก็ work case ที่ 2 ก็คือเฟส2คือคนโสดนะคะ สามารถคลิกที่ description ได้เลยนะคะ จะมี timestamp ทำให้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปได้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราไปดูดวงกันเลย
มา เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่า คน มีคู่มีประเด็นเนี่ย ขอดูสถานการณ์ในอดีตซิว่าไปเจออะไรกันมาบ้างก่อนที่เราไม่เจอกันเนี่ย ขอไพ่ทั้งหมด 6 ใบค่ะ โอเค The Chariot ใครที่คบหาดูใจกับคนรักทางไกลบ้างเอ่ยในช่วงเวลานี้ ดูเหมือนว่ามันดูนิ่งๆ เนิบๆไปนะ เหมือนโดนฟรีซแช่แข็งอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะ เหมือนถูกปล่อยทิ้งให้อยู่คนเดียวอะช่วงเวลาเนี้ยชาวราศีธาตุไฟทั้งหลายอะมันเลยดูเหมือนว่าตัวคุณก็เริ่มที่จะรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็เริ่มโฟกัสที่ตัวเองนะคะคือไม่ค่อยได้ไปยุ่งวุ่นวายกับเขาอะเหมือนเป็นช่วงของการที่ตื่นรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้น คือใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองอะถ้าเขาทักมาก็คุย ถ้าเขาไม่ทักมาก็ไม่คุย บางทีก็อยากจะพอนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ก็จะมีการติดต่อกลับเข้ามาของอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะโอ้มองดูแล้วว่าเร็วๆนี้จะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกันสำหรับคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ถามว่าจะมีการ commitment เกิดขึ้นในเรื่องของความรักไหม มีโอกาสเป็นไปได้อยู่ประมาณ 42% นะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้นะคะ ราศีธนูนะคะควบพลังงานดาวศุกร์อยู่ เรื่องของความรักมักจะมีปัญหาในเรื่องของการที่เวลาไม่ตรงกันและความชัดเจนไม่เกิดขึ้น แต่มันเสือกมันเพิ่มเสน่ห์ในตัวของพวกคุณนะคะ ชาวราศีธนู แล้วมันเล็งกับพวกเนี้ยเมื่อเข้าราศีธาตุไฟราศีธนู ราศีเมษราศี สิงห์ความ energy ในตัวคุณก็จะดึงดูดคนนู้นคนนี้เข้ามาใหม่ๆ เป็นช้อยใหม่ๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เช่นกัน ส่วนใครบางคนที่อยู่ในสถานะคนคุย เพิ่งศึกษาดูใจกันนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้อง protect ในเรื่องของความรู้สึกตัวเองหน่อย พยายามอย่าเพิ่งให้ใจเขาเต็มร้อยอ่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนมีคู่บางท่านในนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดคำจากันอยู่บ่อยครั้ง หรืออาจจะมีการที่ ไม่ค่อยได้คุยกัน เพราะเวลาที่ไม่ค่อยตรงกันอยู่ช่วงหนึ่ง ก็พยายามปรับความเข้าใจกันนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวโอ๊ตขอดูซิว่า ปัจจุบัน หลังจากนี้2 weekly นี้ไพ่พยากรณ์จะบอกว่าไงบ้าง โอเคเดี๋ยวดูซิไพ่พยากรณ์จะพูดอะไรบ้าง ราชินีถือไม้เท้า3ถ้วย2ดาบ จะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มีใครบางคนอาจจะแบบว่าอยากจะพอกันแล้วก็ได้นะเพราะว่าดูรู้สึกว่ามันอยู่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะเอาไงต่อกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่ามองดูแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะตื่นรู้กับตัวเองว่าอยากจะพอแล้วเหมือนกันคุณเริ่มมองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆที่จะเข้ามาเริ่มมองหาช่องทางเวใหม่ๆที่คุณอยากจะไปต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วอ่ะคุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถจะไปต่อได้ก็อาจจะคบกันแบบเป็นเพื่อนกันไปก็ได้หรืออาจจะแบบว่า ถ้าอยากให้แบบพูดคุยกันชัดเจนก็ต้องมีการเคลียร์อะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนคุณเคยให้เขาไปแบบเป็นร้อยอ่ะแล้วทีนี้รู้สึกว่าสิ่งที่ได้กลับมามันทำให้คุณเฟลแล้วไม่ได้รู้สึกที่อยากจะทำอะไรในเรื่องของความรักครั้งนี้แล้วอ่ะกลายเป็นอัศวินเป็นเด็กถือเหรียญไปเป็นเด็กถือดาบไปค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าอยากจะพอแล้วอ่ะตัดสินใจที่จะพอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วอ่ะ แต่ดูแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่บางท่านนะคะก็จะมีการกลับเข้ามา เติมความหวานให้กันอีกครั้งหนึ่งชาวราศีสิงห์ช่วงนี้อาจจะยุ่งในเรื่องของงานที่เข้ามาจะไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนชาวราศีเมษนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการที่รอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคู่รักของคุณอาจจะแบบว่ามีการพูดคุยกันอยากจะไปไหนมาไหนด้วยกันแต่ว่าเขายังไม่ว่างให้กับคุณก็เป็นไปได้นะคะชาวราศีธนูนะคะชัดเจนว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงของการที่คุณจะต้องทำอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้แล้วเพราะว่า มองดูแล้วเหมือนแบบว่า <coughs> ความรักของคุณเริ่มจืดชืดคุณจะต้องปรุงแต่งให้มันกลับมาหวานกันอีกครั้งหนึ่งนะ มาขอดูเอาคำบทสรุปหน่อย บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อคะขอดูเอาคำหน่อยสิ บทสรุปในเรื่องความรักครั้งนี้ ห้าไม้เท้าระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาทระวังเรื่องของคำพูดคำจาที่รุนแรงระหว่างกันนิดหนึ่งสี่ดาบอย่างสุดท้ายคุณจะมานั่งนอยเองเพราะว่าพวกคุณพูดอะไรออกไปแล้วไม่ได้คิดอะนะต้องระวัง High Priestess สถานะวันนี้ดูแล้วไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของมือที่3หรือบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะมองจากไพ่แล้วรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างจะ เริ่มกุมมาในทางที่ดีขึ้น เขาบอกว่าการกลับเข้ามาพูดคุยครั้งนี้นะคะ มันจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยที่ชัดเจนและมองความเป็นไปได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ โอ๊ตมองดูแล้วว่าเร็วๆนี้จะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกันและสถานการณ์ความรักมันจะเริ่มดีมากขึ้นเพราะว่ามันคือ The Sun นะ The Sun คือไพ่แห่งความสุขคือแสงสว่างนะคะ อะไรที่มืดมนอยู่มันจะเริ่มดีมากขึ้นในช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาจนถึงปลายเดือนกุมภานะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเริ่มดี แต่ตัวคุณอาจจะยังอยู่ในช่วงของการตอนนี้ยังน้อยๆอะไรบางอย่างมาอยู่นะ เดี๋ยวมันจะเริ่มดีไปตามระดับนะคะ เพราะว่า ใครบางคนที่อยู่ในช่วงของการห่างๆกันไปอ่ะ มันจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยที่ชัดเจน คนมีคู่ก็จะมีการกลับเข้ามาคุยกัน แล้วก็กลับเข้ามาทำให้ความหวานครั้งนี้กลับมาเติมเต็มอีกครั้งนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอ๊ตขอดูหน่อยซิว่า Romance Angel Oracle Card เนี่ย อยากจะบอกอะไรกับคุณ โอเค มันจะมีการคำพูดการกลับเข้ามาครั้งเนี้ย มันจะมีเรื่องของfake relationship ก็คืออะไรบางอย่างที่เป็นการพูดคุยแบบหลอกลวง หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่ปากไม่ตรงกับใจ ไม่ได้เป็นไรหรอก เราก็ไม่ได้เป็นไร แต่ในใจคือเป็น เพราะฉะนั้นต้องพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานิดนึงนะ เขาบอกว่าเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ partner ของคุณจะได้มีการกลับเข้ามาพูดคุยกับตัวคุณ ขอให้คุณเปิดใจคุยกันนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีการมั่นหมายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จะมีการ talking กันเรื่อยๆในเรื่องของความรัก มีการพูดคุยในเรื่องของความรักที่เป็นอยู่ อะไร toxic มันจะเริ่มกลับมาดีมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าตัวคุณจะคิดยังไงในช่วงเวลานี้ โอ๊ตมองดูแล้วว่าไพ่คำแนะนำขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าคนสองคนจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกันชัดเจนนะคะ past life relationship ต่างๆ ก็จะเริ่มดีมากขึ้นนะ อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ถ้าใครตัดสินใจที่จะพร้อมที่จะไปก็ต้องดูความเป็นไปได้ก่อนว่าถ้าเขากลับเข้ามาแล้ว แล้วเขาพูดคุยดีกับคุณ แล้วมันสามารถพัฒนาไปต่อได้ก็พัฒนาต่อไปนะ ขอดูลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยสิ ว่าเขาอยู่ในราศีอะไรบ้าง เฟค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้นนะคะ ลิฟบ้าราศีตุล อควาเรียสราศีกุมนะคะ อาจจะอยู่ใน birth chart อันนี้นะคะ ราศีตุลราศีกุม แล้วก็ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนูอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ www ที่ปักอยู่ใน description ด้านล่างเลยจ้า ขอดูไพ่ Natural Card หน่อยสิ ว่า Natural Card อยากจะบอกอะไรกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ขอไพ่3ใบค่ะ โอเค Shaman ขึ้นอีกแล้ว Tea House ขึ้น เขาบอกว่ามันจะมีการตื่นรู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของพวกคุณ อะไรที่มัน toxic มันจะเริ่มดีมากขึ้น มันจะถูกรักษาอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีการพูดคุยมองถึงปัญหาที่เกิดขึ้นต้นไม้ใหญ่จะได้แผ่กิ่งก้านอีกครั้ง ส่วนช่วงนี้อยู่ที่ตัวคุณว่าหัวใจของคุณยังแข็งเหมือนหินผา เพราะฉะนั้นจะต้องปรับเรื่องของอารมณ์ที่การที่แข็งกระด้านหรือการยึดในตัวเองเป็นที่ตั้งมากเกินไปนะคะ ลองเปิดใจในการพูดคุยกันนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ที่การกลับเข้ามาครั้งนี้คุณจะต้องใจเย็นๆนิดนึง มาขอดูคนโสดที่รักหน่อยสิ คนโสดคะในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาที่เราไม่เจอกันเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง คนโสดขอไพ่6ใบ โอ้ ดูรู้สึกเหมือนคุณไปเจอใครที่ถูกใจในช่วง Valentine's Day มาหรือเปล่าคะที่รัก หรือแอบไปชอบใครอยู่คะช่วงนี้ ดูเหมือนว่ามีพลังงานการ in love เกิดขึ้นนะคะ แล้วค่อนข้างจะนอยหนักมาก เพราะว่าเหมือนเป็นการสถานะแอบชอบแอบมอง แต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้นะคะในช่วงนี้ เหมือนจะไปรับรู้อะไรบางอย่างว่าคนที่คุณชอบอยู่เนี่ย เหมือนเขาคุยกับใครอยู่ในช่วงเวลาปักนี้ มองดูแล้วความรักความสัมพันธ์ที่คุณไปเจอมาเนี่ยอยู่ในช่วงของการแอบรักแอบปิ๊งเขาหรือเปล่านะคะ ค่อนข้างจะส่องเขาแรงพอสมควรมองความเป็นไปได้นะคะ ดูรู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะ หรือชาวบางโสดหรือชาวคนโสดบางท่านนะคะ อาจจะไปพบเจอความรักที่อยู่ๆก็เข้ามาแบบปุบปับ แล้วก็ไปแบบปุบปับเช่นกัน ทำให้คุณรู้สึกเฟลรู้สึกหน่อยเหมือนกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ดูๆแล้วอ่ะ มันเหมือนมีใครบางคนอยู่ในรูปแบบของการที่วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าหรือว่าคนที่แอบชอบคุณก็มีเช่นกันนะคะ เหมือนคุณไปแอบชอบคนเขาแอบชอบคนอื่น แต่เขาก็ไม่เล่นด้วย มีคนมาแอบชอบคุณ คุณก็ไม่เอาเขาเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลือกที่จะส่องคุณเหมือนกันนะคะ มันมีพลังงานของการส่องตัวคุณเช่นกันนะ คนรักเก่าๆเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เช่นกัน ขอดูไพ่ปัจจุบันสิ ปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นไงบ้าง ของคนโสดนะคะ คุณไปเจอมันจะเป็นไงต่อ2 weekly นี้ โอเค Judgment ขึ้น 2 ดาบขึ้น 5 ถ้วยขึ้น เขาบอกว่าช่วงเวลานี้คนโสดบางท่านนะคะ ก็ยัง move on ไปวงกลมอยู่กับความรักเดิมๆนะคะ คือค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นคนโสดที่มีการแอบรักแอบชอบใคร แต่ว่ายัง move on ไม่สำเร็จนะคะ มีการส่องสื่อโซเชียลมีเดียเขาหนักมากช่วงนี้ ตอนมองดูแล้วว่าในช่วง 2 อาทิตย์นี้ค่อนข้างที่จะมีพลังงานคนรักเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็ตัวคุณอาจจะเริ่มที่จะตื่นรู้ว่า ต้อง move on ได้แล้ว ไม่ใช่ move on เป็นวงกลมนะ move on ออกมาจริงๆอ่ะคือเดินออกมาเลยอ่ะคือโบกรถเมล์ป้ายนี้แล้วก็ตรงอย่างเดียวเลย คือไม่กลับมาแล้วอ่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเหมือนว่าตัวคุณจะต้องแบบว่าไปต่อได้แล้วอะพยายามนิ่งนะคะ แล้วความนิ่งของคุณจะกลายเป็นความเคยชิน แล้วคุณจะสามารถ move on ได้ในแบบรูปแบบแบบตรงๆแล้วอะ โอ๊ตขอดูหน่อยสิ บทสรุปความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นไงต่อคะ ขอไพ่6ใบบทสรุปนะคะ The Moon ขึ้นนะคะ มันจะมีการคิดถึงแหละ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกเด็ดขาดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ อะไรที่ชัดเจนนะคะว่าเขาอาจจะให้ตัวคุณเป็นแค่พี่น้องหรือเป็นเพื่อนกัน คุณก็ต้องรับให้ได้ การแอบชอบกันของคุณมันอาจจะเป็นช่วงของการที่ไม่ใช่เวทีที่คุณจะต้องลงมาเล่นในช่วงเวลานี้ คือ The Tower ขึ้นชัดเจนว่าคุณจะต้องไปต่อได้แล้วอะเพราะว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คู่คุณหรือว่ามันไม่สามารถสมหวังได้ในตอนนี้ The Wheel of Fortune ขึ้นมาอีกเหมือนว่ามันเป็นการเล่นตลกร้ายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนความเป็นไปได้มันน้อยมาก ใช่ความเป็นไปได้มันน้อย แต่ขอให้คุณอะออกมาเหอะ ออกมาจากจุดที่เป็นอยู่เถอะ แล้วเดินหน้าต่อไปเพื่อดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา มีพลังงานนะคะว่ามีคนที่แอบส่องคุณอยู่อาจจะเป็นเพื่อนคุณหรือว่าคนใกล้ตัวคุณที่ค่อนข้างจะเป็นห่วงคุณเหมือนกันนะคะเขาแอบชอบแอบรักคุณอยู่ด้วยนะ เป็นคนใกล้ตัวนี่แหละ หรือคนในสังคมแวดวงเดียวกับคุณอ่ะเขาแอบชอบแอบรักคุณอยู่ มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาปลอบคุณหรือป้ายยาแดงคุณช่วงนี้สำหรับคนโสดที่รูปแบบของการอกหักทิพย์อ่ะเกิดขึ้นน่ะนะ จะมีคนคอยแบบมาคอยแบบ support คุณอยู่ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ลองไปดูเอาแล้วกันนะไหนโอ๊ตขอดูหน่อยสิว่า Romance Angel Oracle Card เนี่ยอยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ขอดูไพ่หน่อยสิ โอเค อีก2ใบค่ะ เขาบอกว่าปล่อยคนที่ไม่ใช่ออกไปดีกว่าค่ะที่รัก บางสิ่งความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์นะคะ มันก็หมดเวลาที่คนสองคนจะได้เข้าหามาดูกันแล้วอ่ะ เข้าหาดู เขาเรียกว่าคนสองคนมันไม่ใช่คู่กันในตอนนี้ก็ปล่อยพลังงานที่ไม่ใช่ออกไป ปล่อยคนที่ไม่ใช่ออกไปแล้วดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาดีกว่านะคะ คุณเป็นคนที่เหมาะที่จะพบเจอความรักดีๆนะคะ ขอให้คุณ clearing you clearing พลังงานอะไรบางอย่าง ช่วงเวลานี้เขาบอกว่าเคลียร์พลังงานที่เป็นพลังงาน toxic กับตัวคุณออกไป เพื่อจะได้ดึงดูดคู่ที่แท้จริงเข้ามาหาคุณ ช่วงเวลานี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นช่วงของการที่จะต้อง ปล่อยวางสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดี ลองปรับโฟกัสว่าคนรักของคุณอาจจะอยู่กับคนอาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณก็ได้นะคะ คนที่เป็นคู่แท้หรือเป็น true love ของคุณอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณก็ได้ ลองปรับโฟกัสดู พลังงานความรักมาอยู่ข้างๆตัวคุณตลอดเวลา แต่ว่าตัวคุณไม่เคยมองเห็นมันเอง ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขานะคะ ที่มีอิทธิพลกับคุณในช่วงเวลานี้ ทั้งคนที่คุณไปแอบชอบเขาหรือว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ หรือว่าคนที่แอบชอบคุณอยู่ที่เป็นเพื่อนเนี่ยเขาเป็นใครเอ่ย สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่ www ด้านล่างที่โอได้ปักไว้ใน description นะ อาจจะเป็นชาวราศี ธนูนะคะ Sagittarius Virgo ราศีกันย์ Libra ราศีตุลเบอร์ชาอยู่ใน 3 ราศีนี้ ราศีธนู ราศีกันย์ และราศีตุลธนูอาจจะเป็นตัวคุณก็เป็นไปได้นะคะ ขอดูไพ่ Natural Card หน่อยสิ ว่า ไพ่พลังงาน Earth Lang Earth World เนี่ยเขาจะให้คุณอะไรอะ Love ขึ้น ความรัก Commitment Compassion ต่างๆ จะมีเข้ามานะคะ ขอให้คุณลองปรับโฟกัสดีๆ คนรักของคุณอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวดีแหละ เขาบอกว่าเมฆหมอกบางอย่างที่มันปกคลุมคุณอยู่ทำให้คุณคลุมเครือในใจอ่ะมันจะถูกละลายออก แสงแห่งความสว่างมันจะส่องความสว่างให้กับคุณ และคุณได้พบเจอฟ้าที่สวยงามนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของคุณที่ต้องมองความเป็นไปได้นะคะ ต้องอยู่ในช่วงของการที่ทบทวนตัวเอง แล้วลองปรับโฟกัสดูพลังงานความรักอยู่ใกล้ตัวคุณตลอดเวลาค่ะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนโสดนะคะ ขอให้พบเจอความรักที่ดีๆ แล้วก็คนมีคู่ที่เข้ามาส่องนะคะ วันนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ